บ้านผมเนี่ยนะเจอปัญหาเรื่องหนึ่งครับอาบน้ำไปสักพักแล้วรู้สึกคันยุบยิบตามผิวหนังหาสาเหตุไม่ได้สักทีทั้งๆที่น้ำก็สีใสไม่ดำไม่น้ำตาลและที่สำคัญไม่มีตะกอนเจือปนออกมาให้เห็นแต่ผมสังเกตได้เรื่องหนึ่งครับสักประมาณครึ่งเดือนเนี่ยตามขอบผนังที่พื้นจะมีตะกอนสีส้มๆสะสมเอาไว้อยู่น่าจะมาจากน้ำประปานี่แหละครับและตั้งแต่อยู่บ้านนี้มาเนี่ยผมไม่เคยจ้างช่างมาล้างถังเก็บน้ำเลยแต่ว่าวันก่อนครับผมไปเห็นเพื่อนบ้านหลายๆหลังเขาติดตั้งตัวกรองหยาบเพื่อใช้ดักตะกอนที่ตามองเห็นไม่ให้ปนเปื้อนไปกับน้ำที่เราใช้อยู่ในทุกๆวันคลิปนี้จะขอพูดถึงตัวกรองน้ำประปาก่อนเข้าใช้งานในบ้านจากยี่ห้อ Philips Water รุ่น AWP หนึ่งแปดสามศูนย์ โดยตัวเครื่องฝั่งซ้ายมือนะครับจะมีเกลียวทองเหลืองที่สามารถเห็นได้อย่างเด่นชัดโดยใกล้ๆกันนั้นจะมีลูกศรชี้เข้าตัวเครื่องนี่คือฝั่งทางน้ำเข้าครับและทางด้านขวามือจะเป็นลูกศรชี้ออกนี่คือทางน้ำออกจากตัวเครื่องครับดูกันให้ดีนะอย่าติดตั้งผิดฝั่งผิดด้านไม่งั้นตัวเครื่องไม่สามารถกรองน้ำให้สะอาดได้นั่นเองเนื่องจากผมไม่เก่งงานประปาเท่าไหร่ก็เลยให้เพื่อนๆของผมเนี่ยรวมตัวกันมาช่วยหน่อยท่อตรงนี้อาจจะมองเป็นงานศิลปะไปเลยก็ว่าได้อย่าว่ากันนะครับเดี๋ยวผมมาเล่าวิธีการติดตั้งให้ฟังเราเริ่มจากไปที่ร้านขายอุปกรณ์ช่างนับเฉพาะสิ่งจำเป็นที่จะต้องใช้กับตัวเครื่องอุปกรณ์ที่ต้องมีคร่าวๆก็คือข้อต่อเกลียวในหกหุนจำนวนสองชิ้นข้องอเก้าสิบองศาลดขนาดจากหกหุนไปสี่หุนจำนวนสองชิ้นท่อ พี วี ซี สี่หุนยาวสักหนึ่งเมตรท่อ พี วี ซี หกหุนยาวสักสามสิบเซนนอกนั้นก็จะเป็นข้อต่อตรงข้องอเก้าสิบขนาดสี่หุนทั่วๆไปตามแต่บ้านที่จะนำไปติดตั้งซึ่งอันนี้ก็ต้องไปดีไซน์หน้างานกันอีกทีครับว่าท่อที่ลากมาจากการประปาหน้าบ้านคั่นด้วยตัวเครื่องกรองหยาบของ Philips Water และต่อเข้าไปยังปั๊มน้ำเนี่ยมันจะต้องเดินไปทางทิศไหนทางไหนอันนี้ไปคำนวณเพิ่มกันเอาเองนะหลักๆแล้วอุปกรณ์ที่เราซื้อเพิ่มเฉพาะส่วนที่จำเป็นก็ใช้งบประมาณสักไม่เกินร้อยบาทเห็นจะได้ในส่วนของตรงข้อต่อที่ผมบอกว่าเป็นเกลียวทองเหลืองเนี่ยตรงนี้เขาเลือกใช้วัสดุที่ทำให้ทนทานมากขึ้นใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับข้อต่อแบบทั่วๆไปการติดตั้งตัวเครื่องเนี่ยจะต้องให้อยู่บริเวณสูงจากพื้นดินประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับเพื่อให้น้ำที่เราจะเปิดทิ้งเศษตะกอนเนี่ยสามารถไหลผ่านออกมาได้แต่แนะนำว่าให้ติดตั้งใต้ชายคาบ้านพูดง่ายๆก็คือใต้หลังคานั่นแหละเพื่อไม่ให้ตัวเครื่องเนี่ยสะสมตะกอนไปในตัวในที่นี้ครับผมดีไซน์เอาไว้ว่าจะติดตั้งตัวเครื่องกรองหยาบเพื่อให้น้ำที่วิ่งมาจากการประปาเนี่ยนะถูกกรองดักไว้ตั้งแต่แรกไม่ให้ตะกอนต่างๆเนี่ยไปสะสมไว้ในแท้งน้ำเพื่อลดความปวดหัวและลดขั้นตอนว่าอีกหน่อยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องจ้างคนมาล้างถังเก็บน้ำก็ได้นะครับเพราะว่าตัวเศษสิ่ง สกปรกเนี่ยนะถูกกรองไว้ตั้งแต่ขั้นแรกสุดเมื่อน้ำประปามาถึงบ้านเรา เมื่อเราติดตั้งและรอกาวทาท่อแห้งอย่างเรียบร้อย ให้เดินไปเปิดระบบน้ำประปาที่ไหลออกมาจากท่อหลักได้เลย บริเวณเกจวัดด้านบนของตัวเครื่อง คือตัวที่สามารถใช้วัดแรงดันน้ำที่ไหลผ่านได้ ในที่นี้ผมติดตั้งก่อนปั๊มน้ำทำให้แรงดันน้ำที่ไหลมาจากท่อของการประปา ซึ่งอาจจะมีแรงดันที่น้อยเกินกว่าที่ตัวเครื่องจะวัดค่าได้ ถ้าใครติดตั้งเครื่องกรองหลังปั๊มน้ำอันนี้แรงดันจะพุ่งปี๊ดแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าใครนำไปใช้งานแล้วเกจวัดค่าแรงดันไม่ขยับไม่กระดิกให้เห็น ถือว่าไม่ได้แปลกอะไรครับ เพราะแรงดันของการประปานั้นมันน้อยเป็นปกติอยู่แล้ว โดยที่ในกล่องเนี่ยเขาจะมีสายยางขนาดเล็กใส่มาให้เราความยาวประมาณ ห้าสิบเซนติเมตร บ้านใครจะเลือกใช้สายยางหรือไม่ใช้สายยางอันนี้ก็แล้วแต่เลยครับ วิธีการสวมเข้าไปที่ตัวเครื่องนั้นก็ไม่ยาก ให้ถอดกลิปที่เป็นตัว C อันเล็กๆออกมาก่อน หลังจากนั้นนำสายยางสวมเข้าไปที่บริเวณตรงกลางของใต้ตัวเครื่อง หลังจากนั้นให้เอากลิปตัว C มาล็อกใส่ที่ข้อต่ออีกครั้งหนึ่งเป็นอันจบสิ้น ตามสเปคแล้วเนี่ยเขาสามารถกรองในความละเอียด สี่สิบ ไมโครเมตรได้ สามารถกรองน้ำขุ่น น้ำที่มีสนิมปนมา หรือเศษสิ่งสกปรกที่ปนมากับท่อน้ำ โดยสามารถกรองน้ำให้สะอาดได้ สี่ ตันต่อชั่วโมง เพียงพอต่อความต้องการ กรองแล้วใช้ได้ทันทีไม่มีสะดุด แรงดันน้ำก็ไม่อ่อนลงด้วย ข้อดีของรุ่นนี้นะครับผมขอชื่นชมมากๆ เพราะไม่จำเป็นต้องมานั่งเปลี่ยนไส้กรองแบบรุ่นก่อนๆหน้านี้แล้ว แต่เขาเลือกใช้วิธี Back Wash ล้างไส้กรองไม่มีอุดตัน เพราะเราหมุนแกนด้านล่างตรงนี้ บิดซ้ายซ้ายขวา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 ซ้ายซ้ายไปไปมามาสักห้ารอบ แกนตรงกลางทำหน้าที่ขูดเศษสิ่งสกปรกที่เป็นตะกอนที่เป็นคราบสนิมต่างๆที่ปนมากับท่อ ให้หลุดออกจากชั้นฟิลเตอร์ที่เป็นวัสดุสแตนเลส สามหนึ่งหก แอล ซึ่งถ้าทำเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนจะทำให้ฟิลเตอร์นั้นกลับมาสะอาดพร้อมกรองต่อเนื่อง ไม่ต้องถอดออกมาล้างเลย แต่ใครมองว่าใช้ไปนานๆแล้วอยากจะล้างไส้กรองที่อยู่ด้านใน จริงๆแล้วมันถอดออกมาได้ครับ แต่ต้องใช้แรงเยอะหน่อย ผมเองเนี่ยยังไม่กล้าแกะออกมาครับ เพราะว่ากลัวว่าพลาสติกตรงนี้มันจะแตกจะบิน ก็ใช้ไปสักประมาณ หก เดือนหรือประมาณปีนึงค่อยแกะออกมาล้างแล้วกันเนาะ จริงๆแล้วในกล่องเนี่ยเขาให้เครื่องมือในการถอดถังไส้กรองออกมานะครับ วิธีนี้ไม่ต้องหมุนให้เจ็บนิ้วเจ็บมือ ซึ่งหากใครมองว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับมันมีประโยชน์ต่อบ้านของคุณทำให้น้ำที่ส่งต่อมาจากท่อประปาหลัก ไม่ว่าจะมาจากหมู่บ้านมาจากชุมชนมาจากแหล่งน้ำใดก็ตามแต่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตะกอนคราบสนิมหรือเศษอะไรก็แล้วแต่เวลาเขาซ่อมท่อแล้วมันปนมาด้วยเนี่ยมันถูกดักเอาไว้ไม่ให้ไปสะสมหรือถูกปล่อยวิ่งเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า ถ้าเป็นรุ่นราคาประหยัดหน่อยเนี่ยจะไม่ได้มีปั๊มน้ำขนาดย่อยในตัวเองนะครับจะต้องใช้แรงดันน้ำที่มาจากบ้านของเรา ซึ่งถ้าตะกอนมันไปอัดกันอยู่เยอะๆเนี่ยกลายเป็นว่าน้ำไม่เข้าระบบตัวเครื่องก็จะพังเอา เอาเป็นว่าโดยภาพรวมนะครับแค่เครื่องกรองน้ำที่เป็นการกรองหยาบเนี่ยก็ถือว่าเป็นการกรองชั้นต้น หากใครมองว่าเป็นสิ่งที่น่าซื้อมาติดตั้ง อาจจะไม่ได้มีบริการช่างแถมมาให้นะครับคุณจะต้องติดตั้งเองหรือหาช่างที่ไว้ใจได้ เข้ามาออกแบบดีไซน์ระบบท่อของเราให้มันทั้งสวยงามและใช้งานได้จริงเนี่ยคุณจ่ายค่าเครื่องเพียงแค่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเขามีประกันศูนย์ไทยให้ สอง ปีเต็ม หากใครสนใจก็จิ้มไปได้เลยครับที่ตะกร้าซ้ายล่างของคลิปวิดีโอนี้ หรือใครหาตะกร้าไม่เจอคลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน คลิปที่ถ่ายทำนอกบ้านเนี่ยเล่าละเอียดเล่ายาวๆเล่าเป็นชั่วโมงเนี่ยผมไม่สามารถทำได้จริงๆนะครับหากใครสงสัยใดๆก็ตามแต่เนี่ยพิมพ์ในคอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวผมไปตอบเป็นข้อความให้เพราะว่าเสียงมันดังเดี๋ยวข้างบ้านเขาด่าเอาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีอุปกรณ์สำหรับบ้านที่น่าสนใจแบบนี้อีกไปแล้วครับสวัสดีครับ